นิลุยฟาดเดือด ซัดกับพวกอวตารอคติค่ะพี่น้อง มันมีพวกอวตารอคติ เข้ามาแซะโดยที่บ่รู้อีเหน่อีเหน่ บ่รู้ห้ารู้แปดค่ะพี่น้อง งานนี้นิลุยบ่รอช้า ซัดกลับเลย บอกว่าบ่มีไผดีเท่าแม่เจ้าแล้วยาย บ่มีไผดีส่ำแม่เจ้าดอกยาย ก็คือเรื่องกลุ่มปิดในมื้อที่ผ่านมาเนาะ มันมีบางกลุ่มบางช่อง เอาไปแซะบอกเกี่ยวกับเรื่องการขายบัตรกลุ่มปิด แล้วก็ในการแสดงในกลุ่มปิด การแสดงในกลุ่มปิดในที่นี้ก็บอกว่า มีแต่ร้องแต่ลำ บ่มีอีหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ซึ่งนิลุยนะ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ให้ชี้แจงให้กับอวตารทั้งหลาย ให้กับพวกอคติทั้งหลายได้รู้ได้เห็นว่าความเป็นไปเป็นมาเนี่ย มันเป็นมาแบบใด บ่แม่นลืมตาขึ้นมา เลื่อนเฟซได้กะสิแซะกะสิว่าเขาโลดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปฟังอันที่นิลุยนะคะ ก็คือยุ้ยนั่นแหละค่ะ คุณยุ้ยผู้จัดการวงแพรวพราวแสงทอง แล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแพรวพราวแสงทอง เพิ่นได้บอกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โดยอันแม่ยุ้ยเนี่ยเพิ่นได้บอกว่าบางคนมาแอบเบิ่งไลฟ์สด แล้วเอาไปเม้าสนุกปาก เม้นสนุกปาก บอกว่าบ่มีพัฒนาการ บ่มีโชว์ให้เบิ่ง มีแต่ร้องแต่ลำ มีแต่อีหยังเดิมๆ สาว ข้อยสิบอกเจ้าเด้อว่า ให้เจ้าทำความเข้าใจซะก่อนเด้อ ว่าเขาไลฟ์เนี่ย มันเป็นรอบปฐมนิเทศ เขาให้ผู้อาวุโสมาให้ความรู้ มาให้โอวาทต่างๆ กับศิลปิน แล้วเขาก็ทำกิจกรรมละลายพฤติกรรม เล่นเกมต่างๆ แล้วก็ให้ทีมงานสนุก เอนจอย ซ้อมยาว คนซื้อบัตรบ่เคยเว้า บ่เคยจ่ม แต่คนบ่มักแอบมาเบิ่งแล้วไปตีห้าตีสิบ จั่งซั้นจั่งซี้ เบิดโลกใบนี้ มันบ่มีไผประเสริฐส่ำเธอกับมารดาเธอแล้วล่ะ สาว ให้เจ้าดี เจ้าเก่งกันสา พี่น้อง ก็คือที่เพิ่นบอกก็ถืกเด้ว่าคอนเสิร์ตกลุ่มปิดรอบนี้เนี่ย มันเป็นคอนเสิร์ตกลุ่มปิดรอบประถมนิเทศ ก็คือปฐมนิเทศในที่นี้ทุกคนก็รู้ดีเนาะ เวลาเด็กน้อยนี่ก่อนสิเข้าโรงเรียนใหม่ ก่อนสิเข้ามหาลัยใหม่ มันก็สิมีปฐมนิเทศนักศึกษา ปฐมนิเทศทีมงาน ปฐมนิเทศนักเรียนจั่งซี้บ่พี่น้อง หมอลำแพรวพราวก็คือกัน คณะหมอลำแพรวพราวแสงทองก็เหมือนกัน มันมีการปฐมนิเทศละลายพฤติกรรม แล้วก็เชิญอันศิลปินรุ่นใหญ่มาให้โอวาทศิลปินน้องๆ ในทีมงานแพรวพราวแสงทอง ครั้งนี้ที่วงแพรวพราวแสงทองจัดเนี่ย ก็เป็นรอบปฐมนิเทศศิลปินทุกคนในวง เพื่อให้แต่ละคนเนี่ยออกมาดูข้อบกพร่องว่าตัวเองเนี่ยบกพร่องตรงไหนบ้าง หลายคนก็คือในสิ่งที่ทำดีแล้วก็ให้ทำดีต่อไป แล้วเพิ่นเนี่ย ทางบอสแพรวเนี่ยกับผู้จัดการยุ้ยเนี่ย เพิ่นก็ได้เชิญพ่อวี ปู่วีที่พวกเฮาฮู้จักนั่นล่ะ ปู่วี วีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ เจ้าของคณะหมอลำศิลปินภูไทเนี่ย มากล่าวให้โอวาท มาบอกมาสอนน้องๆ ศิลปินในวงว่าการที่เฮาสิเป็นหมอลำ เป็นศิลปินที่ดีเนี่ย เราต้องทำตัวแบบไหน เราต้องทำตัวยังไง เฮาถึงสิยืนหยัดอยู่ในวงการนี้ได้ไปโดนๆ เมื่อพ่อวีเพิ่นมาละลายพฤติกรรมเด็กๆ มาให้โอวาท มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นหมอลำที่ดี เกี่ยวกับการเป็นนักร้องศิลปินที่ดี เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิยืนหยัดอยู่ในวงการได้โดนๆ คือจั่งปู่วีนี่ คณะหมอลำศิลปินภูไทของปู่วีเนี่ย ก็คืออยู่มายาวนานมาก เพิ่นก็อยากให้เชิญศิลปินรุ่นใหญ่มาสอน มาบอกมาสอน มาให้รายละเอียด มาให้ความรู้กับน้องๆ ศิลปินในวง และมื้อนี้เนี่ยมันก็เป็นคอนเสิร์ต ซึ่งเป็นรอบปฐมนิเทศเนาะพี่น้อง มันเป็นไลฟ์สดรอบปฐมนิเทศ กับคำว่าปฐมนิเทศเนี่ย มันก็คือเป็นการพูดคุยละลายพฤติกรรมกับน้องๆ ศิลปินในวง มันบ่แม่นการแสดงซะเต็มที่ทีเดียวเนาะ คือจั่งคุณยุ้ยเพิ่นบอกเนี่ย แม่ยุ้ยเพิ่นบอกนั่นนะ ก็คือให้ศิลปินรุ่นใหญ่ ให้บอสใหญ่ ให้แม่แพรวพราว ให้แม่ยุ้ยเนี่ย มาให้โอวาทน้องๆ ศิลปิน แล้วก็เฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน การทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย มันเป็นเหมือนการสานสัมพันธ์ สานสัมพันธ์กับลูกๆ ในวง สานสัมพันธ์กับศิลปินในวง ให้ทุกคนเนี่ยมีสัมพันธมิตร มีสัมพันธ์ไมตรีต่อกัน ได้มีปฏิสัมพันธ์ ได้คุ้นเคยกัน เพราะว่าเปิดฤดูกาล เฮาต้องอยู่กันอีกยาวนาน มันเป็นแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ทีมงานเนี่ย มันก็สิมีแบบเกมต่างๆ ในเล่น แล้วทีมงานก็สิสนุก สิเอนจอยกับกิจกรรมต่างๆ ที่ทางแม่ยุ้ย ทางแม่แพรวเนี่ยจัดให้ เพื่อแต่ละคนเนี่ยก็สิได้มีหลายๆ พฤติกรรม บางคนก็อาจสิมีแบบบ่มักคนนั้น บ่มักคนนี้ อาจจะมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ อาจจะขุ่นข้องหมองใจกัน แต่พอมื้อนี้มาจัดกิจกรรมมาปฐมนิเทศนำกัน หลายๆ คนก็รักก็กลมเกลียวกัน ก็เป็นหนึ่งเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ คนซื้อบัตรนั่น เข้าไปเบิ่งนั่น ก็บ่มีไผจ่มดอกพี่น้อง ส่วนคนที่จ้องที่สิว่า จ้องที่สิด่าเขาเนี่ย มันก็จ่ม มันก็อคติอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่า บ่ว่าแพรวพราวสิขยับโตหรือว่าหายใจก็ตามแต่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นดราม่าตลอด เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาบ่มักพี่น้อง มันบ่มักจั่งซี้นะ เฮาแล้วก็โตบอสแพรวเอง โตคณะหมอลำแพรวพราวแสงทองเองก็บ่สามารถมานั่งอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็มี FC แฟนคลับที่พร้อมจะสนับสนุน ที่พร้อมจะซัพพอร์ต แล้วก็พร้อมที่จะเข้าใจเพิ่นว่า รอบนี้มาเป็นคอนเสิร์ตรอบปฐมนิเทศ เชิญศิลปินรุ่นใหญ่มาให้โอวาท แต่เพิ่นก็มีสร้างสีสันนะคะ มีแขกรับเชิญ บ่แม่นว่ามันสิมีซ้ำซากอย่างเดิมๆ แบบที่ทุกคนว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้มีแต่ร้องแต่รำอย่างเดียว มันมีการเล่นกิจกรรม มีหลายๆ พฤติกรรม มีพูดคุย มีให้โอวาท มีทั้งซึ้งน้ำตาไหล หรือแบบ มีทุกช็อตอะในคอนเสิร์ตมื้อนั้น มีทั้งแบบความสนุกสนาน ความซึ้ง มันมีทุกอย่าง แต่หลายๆ คนน่ะก็ตีความไม่เป็น แล้วก็ไปเหมารวมเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมันบ่แฟร์สำหรับอันคณะหมอลำของเพิ่น การที่บ่รู้เรื่องอิหยังแล้วไปตีห้าตีสิบ แล้วมาเว้าอคติ ใส่ไฟให้วงเพิ่นดูแบบดูบ่ดีจั่งซี้นะ มันก็บ่เป็นสิ่งที่เฮาควรเฮ็ดเนาะ หลายๆ คนก็ว่าแม่ยุ้ยเนี่ยเว้าถูก คนซื้อบัตรบ่จ่ม คนจ่มคือคนบ่ได้ซื้อบัตรเนาะ อดสว่าแหน่ กำลังใจ ทำอะไรให้ดูก็ค่ะ ม่วนทุกรอบ บ่มีรอบใดบ่ม่วน พวกมีปมแบบนี้แหละ ถ้าคนมันมักยืนซื่อๆ มันก็ชมว่าสวย ดีนัก สนุกดี เว้าตำป่าตำดงไปก็ว่าม่วน พวกบ่มีมันสมองกำลังใจ ลูกอีแม่ช่างติค่ะแม่ยุ้ย แสงทองคือสุดยอดแล้วค่ะ ทำอะไร ทีมงานแสงทองมีความรู้ความสามารถ ทุกคนมีวุฒิภาวะ อยู่ด้วยกันแบบครอบครัว ลูกๆ ทีมงานรักและให้เกียรติซึ่งกันและกัน สุดยอดแล้วค่ะ เฮงๆ ปังๆ แม่นพี่น้อง ก็คือพวกมักติ พวกคนมีปม เห็นคนอื่นได้ดีกว่าบ่ได้ คนประเภทนี้มันสิเป็นประเภทนี้เด้อพี่น้อง ได้ดีกว่าบ่ได้ พอเห็นเขาได้ดีแล้วไปซังเขาพร้อม คนแบบนี้ก็คือคนมีปมว่าเจ้าของบ่ได้ดีส่ำเขา ก็เลยไปว่าเขา เป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่ไม่ชอบแต่แอบมาดูเขาแล้วเอามาลงในเพจของมัน มาว่าขายบัตรเท่าใดเท่านั้น หรือไหนว่า FC มากมายขายได้เท่านี้ เฉพาะกินปากมันดีนะ พวก ปสด. มาเที่ยวมาว่าคนอื่น ครอบครัวของเขาเนี่ยคงบ่มีความสุขกันมั้ง ดูแลพ่อแม่ให้ดีหรือยัง จั่งมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ชอบใครก็ไปดูคนนั้น อย่าวิจารณ์เขาว่าเขาในเมื่อทั้งครอบครัวคุณยังไม่ดีพอ แม่นพี่น้อง ก็คือมักบ่มักไผนั่น เอาไว้ในใจดีกว่า เป็นเรื่องส่วนตัวว่าเฮามักผู้ใดเฮาก็ไปเบิ่งผู้นั้น เฮาบ่มักคนนี้เฮาก็บ่จำเป็นต้องเบิ่งเขาเด้พี่น้อง บ่มักวงแพรวพราวแสงทอง เพิ่นก็บ่ได้ไปบังคับให้เฮาต้องไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิด เพิ่นก็ประกาศขายให้เฉพาะกับคนที่อยากดู อยากสนใจ อยากเบิ่งอีหลี แล้ว FC แฟนคลับเพิ่นก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิด เพื่อไปเบิ่งแพรวพราวแสงทอง วงแพรวพราวแสงทองแสดง แล้วก็พร้อมกับแขกรับเชิญหลายๆ ท่าน เขาก็บ่ได้บีบบังคับว่าเฮาต้องไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเขา เขาก็ขายอยู่ในโลกออนไลน์ ผู้ใดพอใจซื้อก็ซื้อ ผู้ใดบ่พอใจซื้อก็หนี ถ้ามักผู้ใดก็ไปเบิ่งวงนั้น บ่แม่นว่าเฮาสิมาสร้างอคติขึ้นมาแล้วก็มาติติงเขา แบบนั้นน่ะ มันไม่แฟร์กับศิลปิน กับวงหมอลำ กับอิหยังก็ตามแต่เนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆ ก็คือบ่มีไผดีส่ำเจ้าและพระมารดาเจ้าแล้วล่ะ มื้อนี้ นาทีนี้เนาะ ที่นิลุยเพิ่นบอกนะพี่น้อง มันบ่แม่นแต่ดีแต่เฮาผู้เดียวดอกพี่น้อง คนอื่นเขาก็มีดี แต่เขาก็อยู่ในมุมมองของเขา อยู่ในพื้นที่ของเขา เราก็ไม่ควรไปก้าวก่าย หรือไปอคติ ไปโพสต์แซะแบบนั้น มันก็ไม่แฟร์และไม่ยุติธรรม ถ้าเขาตอบกลับก็ต้องรับให้ได้ แบบนี้แหละพี่น้อง